ครับวันนี้อยู่กับพวกเรารายการที่นี่ตชด.น้ำปาด Podcast on Tour นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับของดีของอำเภอน้ำปาดคืออะไรครับ
ของดีนะครับก็คือหอมกระเทียมนะครับ
ครับ
ซึ่งมีอะไรเด็ดกว่านั้น อันนั้นคือ
หำกระเทียมนะครับหรือว่าปมกระเทียมครับซึ่ง ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับเขาบอกว่าสรรพคุณนี่กินแล้วจะเสริมสมรรถภาพทางเพศให้ผู้ชายที่ ให้มีความอะไรความปึงปังใช่ไหม
ให้ปึงปังทำให้แบบฟิตขึ้น
ใครที่ว่าเตะปิ๊บไปดังนี่ลุกขึ้นมาเตะปิ๊บนี่คือแตกเลยนะ
<laughs>
แล้ววันนี้นะครับหำกระเทียมนะครับคืออะไรเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าหน้าตาของหำนี่เป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับไป เฮ้ยเยี่ยมแต่งชาวบ้าน
อยู่ไร่กระเทียมนะครับ นี่คือไร่กระเทียมนะครับ ที่ชาวบ้านเขา ปลูกกันก็เป็นแบบเป็นที่ๆไปเลยครับ กว้างมากนี่คือ นะครับผมนี่ดูนะฮะนี่คือต้นกระเทียมนะครับ ที่รอการเก็บเกี่ยวนะครับ ลองเด็ดดูต้นหนึ่งขออนุญาตเด็ดนะครับ ตัวนี้คือต้นกระเทียมนะครับ ที่พร้อมจำหน่ายนะฮะ
แล้ว อันนี้คือปกติใช่ไหมกระเทียมปกติใช่ไหมแล้วหำกระเทียมนี่มันจะอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละเดียว
เดี๋ยวขออนุญาตตามหาหำกระเทียมก่อนนะครับ มาครับมาครับมาดูตรงนี้ครับ เราเจอแล้วครับตัวนี้ เราเจอดึงมาครับนี่นะครับ นี่ครับคือ นี่ครับนี่คือหำของกระเทียมนะครับซึ่งว่า อันนี้คือต้นปกตินะครับอันนี้คือ ต้นแบบนี้จะมีหำออกมาอย่างนี้นะครับ
แกะดูไหม
แกะดูไหมโอเค นี่นะครับมันก็ เป็นลูกเหมือนกระเทียม
กระเทียมโทนหรือเปล่าคล้ายๆกระเทียมโทนนะ
ใช่ครับ ลองดูไหมครับ
มันจะมาพอปึงปังแค่ไหนนะ
เป็นไงครับรสชาติ เอาไม่กินแล้ว
ฉุนมันเผ็ด
ไม่ไรอ่ะ
เทียมสดนี่สุดยอดเลยเผ็ดฉุนมากอร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
แล้ว เพราะมันมีสองลูกนะครับเนี่ยมีหำสองลูกนะเนี่ย มันต่างกันยังไงอะกับกระเทียมธรรมดา
ความเผ็ดมันก็ไม่ต่างกันนะถ้ามันเป็นลูกอ่ะมัน กินได้เลยมันเป็นลูกใหญ่มันไม่ใช่กีบอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ก็คือลูกที่สองแล้วเดี๋ยวผมจะชิมเอง มันเผ็ดๆ เริ่มปึงปังแล้วตอนนี้ <laughs> ไปเราไปดูกันต่อครับว่าจะมีอีกไหม ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราตามหาหำกระเทียม จากไร่กระเทียมกันสดๆนะครับ ซึ่งมีจำนวนน้อยมากเลยนะครับ ไม่ได้มีกันทุกต้นครับ แล้วก็ เราจะไปตามหากันอีกทีก็คือในงานของดีอำเภอน้ำปาดครับ ซึ่งเป็นงานหอมกระเทียมใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วครับซึ่งวันนี้นะครับนะฮะมีงาน มหกรรมนะของดีเมืองน้ำปาดอย่างเช่นหอมกระเทียมนะครับ จะไปดูว่านะฮะในงานเนี่ยมันจะมีหอมกระเทียมอย่างว่าไหม แล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขารู้จักหอมกระเทียมกันเปล่า
เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ
ไป
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์พญาปาดครับ อยู่ตรงที่ว่าการอำเภอน้ำปาดนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานของดีอำเภอน้ำปาดด้วยนะครับ
ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปตามหาหอมกระเทียมกันดีกว่าไป
ครับผม
อะไรบ้างครับ
นี่ไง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 
3 โล 100 3 โล 100
นี่ครับ มันมีหำกระเทียมด้วยเนี่ย
แก่จัดนี่ไปหา
อันนี้คือหำกระเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แก่จัดนะคะกระเทียมกิโลละพันค่ะ
กิโลละพันอันนี้คือ แต่ว่าไม่ได้แกะแยกขายใช่ไหมครับ
แยกมันยังไม่มีเวลาแก่อะ
ยังมีเวลาแกะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างนี้คือขายไปเลย
ใช่
แล้วรสชาติมันต่างยังไงครับกับกระเทียมทั่วไปครับ
เอ๊ะมันมีอะไรนะเขาเรียกหมูสารเลยนะ อะไรนะหำอะ แต่มันคือมียังในหนึ่ง
มาดู เนี่ยครับเขามีขายด้วยครับ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีเวลาแกะขายเนาะ
กิโลละพันนะ
โลละพัน
กิโลละพันเลย
เนี่ยลูกเล็กเนี่ยนะ
ค่ะ
แกะออกมาต้นหนึ่งเนี่ยมีเยอะไหมครับหำกระเทียม
ไม่เยอะค่ะไม่เยอะมีลูกเดียว
ต้นละลูกนะ
ใช่
ลูกเดียว
ลูกมีแค่นี้ต้นนะ
เดียว
มันจริงไหมครับที่ว่ากินแล้วมันปึงปังเนี่ย
ใช่
เขาว่าเลย ปีนั้นเนี่ยโลละ2,500ที่มีทุกหัว ปีนี้ไม่มี
ปีนี้ไม่มีเยอะโอ้โหกิโลละ2,500นะไม่ใช่กิโลละพันนะครับ
มันไม่มีทุกต้นละค่ะเนี่ยอย่างนี้ละค่ะเนี่ย
มีเป็นบาง
อย่างนี้ค่ะ
มันมีเป็นบางต้นไม่เยอะไม่เยอะ
อันนี้เป็นกระเทียมของบ้านอะไรครับนี่
บ้านใหม่ค่ะ
บ้านใหม่ ขอบคุณครับ
เอาไปชิมก็ได้นะตรงฝั่ง
ครับ ก็คือถ้าเขาไม่ได้คัดแยกครับมันก็จะมีอยู่ในพวงตรงนี้แล้วเขาก็ขาย
มีค่ะมี
3 โล 100
อยู่ที่พวงเลย ถ้ายิ่งแห้งเห็นชัดนะคะ ถ้ากระเทียมแห้งจะเห็นหำชัดค่ะ
นี่นะนี่ก็มีนะนี่ก็ใช่นะ
ดองกับน้ำผึ้งและทาน อันนี้แหละเขาแยกกันเนี่ยป้าใหม่
เราไปดูร้านอื่นกันเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่น
เนี่ย
บ้างนะครับ ว่ามีเหมือนกันไหม
ถูกละ ถูกละ3 กิโล
สวัสดีค่ะ
อันนี้กระเทียม บ้านไหนครับเนี่ยบ้านใหม่โอ้ลูกใหญ่มากเลยครับ
บ้านใหม่ค่ะ
อันนี้ก็โลละ100ใช่ไหมครับ
จ้า มันแห้งแล้วค่ะ
มันแห้งแล้ว
อันนี้80ค่ะ
เห็นว่ามันมีหำกระเทียมด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะแต่เขาหามซื้อนี่ไงคะ
แล้วที่นี่ อ๋อนี่
ถ้าอยากซิมก็เปียเลยค่ะ
เขาให้ชิมด้วยนะครับ
ซิมได้เลยค่ะ
ชิมไหมชิมอีกไหม พอแล้วใช่ไหม ชิมมาหลายลูกแล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
คือยังโฮนี่ไม่มีเลย
นี่นะครับใครสนใจหอมกระเทียมก็มาที่น้ำฝาดได้นะครับบ้านใหม่นะกระเทียมบ้านใหม่ดูครับลูกโตๆทั้งนั้นเลย ครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับการตามล่าหาหำกระเทียมของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับซึ่ง
กระเทียม ครับ ครับ
มีอยู่จริงๆด้วยมีขายจริงๆด้วยซึ่งกิโลละ1,000
ใช่
กว่าบาทซึ่งช่วงไหนที่ขาดแคลนก็
ใช่ครับ
2-3 พันนี่หาซื้อไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้หำกระเทียมนะครับให้มาเที่ยวที่อำเภอน้ำปาดนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นงานของดีอำเภอน้ำปาดนะครับ
ใช่ นะครับแล้วก็จะมีช่วงเทศกาลนะครับผลไม้ต่างๆของดีเมืองน้ำปาดนะครับ ก็จะมี หน้าฝนนะครับก็จะเป็น สับปะรดห้อยมุ่นนะครับส่วนหน้าแล้งเนาะแล้วก็จะเป็นแบบหอมกระเทียมนะครับก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวชมแล้วก็แวะมาซื้อสินค้าได้นะครับ
ครับผม เริ่มแล้วครับเริ่มหอมเลยแล้วครับเริ่มปึงปังแล้วเริ่มหัวเราะเริ่มยิ้มเองแล้วตอนนี้ นี่หำกระเทียมหรือกัญชาครับเนี่ย ครับสำหรับ วันนี้นะครับก็ช่วงท้ายรายการของเรานะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดตามช่วยกดไลค์กด Subscribe เพจของที่นี่ตชด.น้ำปาดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ